สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาดูนะครับกับสภาพนะครับบรรยากาศนะครับของ central นะครับ ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดแล้วนะครับอันนี้เป็นชั้นสี่นะครับเป็นชั้นอาหาร อันนี้เดอะพิซซ่าก็ปิดอยู่นะครับ ก็เรามาดูนะครับว่าเราจากที่เปิดมาแล้วหนึ่งอาทิตย์เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับสภาพบรรยากาศนะครับ โอเคครับแต่ว่าในส่วนของที่มันเป็นเนี่ยนะครับ นี่ก็จะมีคนมาเดินนะครับตอนนี้พามาดูสำหรับร้านอาหารนะครับเผื่อว่าใครจะมากิน อันนี้นะครับของซิสเตอร์ซิสเตอร์ก็ยังเปิดอยู่นะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้นะครับ นี่ครับก็คือบรรยากาศของซิสเตอร์ก็ยังถือว่าเปิดอยู่ก็ยังถือว่าใช้ได้ โอเคนะครับคราวนี้เรามาดูส่วนของที่เป็นนะครับ แหลมซีฟู้ดนะครับข้างบนก็แหลมซีฟู้ด แหลมซีฟู้ดนี่โอ้โหไม่มีคนนั่งเลยนะครับ อาจจะเพราะเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาอาหารนะพี่มาประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆนะครับ อ่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นอีกด้านหนึ่ง อันนี้นะครับปิดไปเลยนะครับของ เดลิควีนะครับตัวนี้ยังไม่เปิด โอโตยักก็ยังเงียบๆอยู่นะครับหรือว่าเพราะพี่อันมาวันธรรมดาว่ะมันก็เลย เงียบๆนิดนึงนะครับแต่ปกติมันก็จะมีคนนะครับไอ้พวกร้านพวกนี้ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นๆต่อ ก็ ถ้าเกิดดูด้านนี้ดีๆนะครับคนก็เดินมีมาเดินบ้างนะครับแต่ไม่ได้มาเดินเยอะเท่าไหร่ ก็มีพอมาเดินบ้างถ้าเกิดเทียบกับช่วงปกตินะครับก็ มันก็จะมีคนเยอะกว่านี้ครับ ฝั่งนู้นนะครับโนบุโนบุโอ้โหเหมือนกับแหลมเจริญนะครับไม่มีคนเลย อ่าอันนี้บาร์บีคอนบาร์บีคอนนะครับนี่ ก็มีคนอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ของขึ้นชื่อของบาร์บีคอนตรงนี้นะครับก็คือ นี่ครับตัวบาร์บีคอนเลยนี่ นี่นะครับเวลาเรามากินก็จะมีตุ๊กตาบาร์บีคอนอยู่ด้วยนะครับไม่ให้คนเหงา โอ้ฝั่งด้านนู้นนะครับเป็น เอ็ม เค นะครับในส่วนของ เอ็ม เค ก็จะ มีคนอยู่บ้างครับแต่ว่ายังถือว่ายังน้อยอยู่ อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นเอ้ย ซูกิชินะครับซูกิชินี่แบบ เปลี่ยนเป็น นะครับออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยร้านปิดแต่ว่าเปิดแบบออนไลน์นะครับใครอยากกินคุณก็ต้องสั่งแบบออนไลน์เอานะครับ นี่ร้านปิดหมดเลยนะครับไม่มีอะไรเปิด ในส่วนของ ฝั่งนู้นนะครับไปดูด้านนู้นของ เอ็ม เค ก็พอมีคนบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโออิชิราเมง ก็พอมีคนบ้างนะครับ แต่ว่าทุกร้านเหมือนกันนะครับ คือต้องมีการสแกนด้วย หรือลงชื่อก่อนใช้บริการ ฝากด้านนู้นเป็นฟูจิครับ ก็พอมีคนบ้างเล็กน้อยครับ เอ้ย ตรงนี้คนเยอะดีนะครับ ฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวพี่ให้มาดูร้านนี้ กับร้านซันตาเฟ่นะครับ คนเยอะมากเลย ถ้าเกิดในชั้นทั้งหมดเนี่ยซันตาเฟ่เนี่ย เพิ่งเข้ามาเห็นแล้วร้านที่มีคนเต็มนะครับ ซันตาเฟ่คนยังเต็มอยู่นะ ส่วนทางด้านนี้เป็น ฮอตพอตนะครับ ฝั่งด้านนู้นเป็นฮอตพอตก็มีพอมีคนบ้าง เอ๊ะโปรโมชั่นเขาก็เพี้ยนดูนะ โปรโมชั่นเขาก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากเนี่ย ก็ทั่วๆไป อ๋อ มันจะมีเมนูลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะนะครับ ส่วนมากลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเกิดใครเปิดช่วงนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเมนูคุณด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดเมนูคุณดีนะครับ เร้าใจคนเขาก็จะมาครับ อ่า เรามาดูฮาจิบังนะครับ ในส่วนของฮาจิบัง ก็พอมีบ้างนะครับ นี่ฮาจิบังก็จะพอมีคนบ้างนะครับ ก็ไม่ถือกับเยอะ ก็ในส่วนของโซนร้านอาหารก็ถือว่าเรียกว่าอะไรครับ มีคนมาใช้บริการบ้างนะครับ ไม่เยอะ ถ้าเกิดเทียบในช่วงก่อนติดโควิดเนี่ยก็จะมีคนเยอะกว่านี้ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับ คือคนที่มารอใช้บริการธนาคารออมสินนะครับ เขาแยกมาต่างหากให้ นี่ชาบูชินะครับ ชาบูชิ เดี๋ยวนี้นะครับ เขาเสิร์ฟในการยังเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบรางแล้วนะ คือเขาให้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใครอยากได้อะไรก็มาเติมเอานะครับ ก็คือจะมีพนักงานมาเติมให้ เนี่ยครับ ก็โอเคครับ ก็จบลงไปนะครับ กับบรรยากาศของช่วงนี้นะครับ central อุดรนะครับ ชั้นสี่กับโซนอาหารนะครับ ก็ เปิดกันแล้วแหละ แต่ว่าก็คนมาก็ยังถือว่ายังน้อยอยู่นะครับ โอเคครับพี่ขอจบการพาทัวร์คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ